จ้าตัวเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากได้ชื่อว่าพิเศษกว่าคนอื่นเพราะเด็กๆก็อยากจะเหมือนทุกคนคุณพ่อแม่เราไม่ได้รับการฝึก skill การเป็นพ่อแม่มาตั้งแต่แรก
น้องๆที่มีความต้องการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่ง
คนที่มี neurodiversity อาจจะมีความสามารถที่เฉพาะด้าน แล้วก็เป็นอัจฉริยะได้เช่นกัน
สิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อให้เขาไปต่อได้เนี่ยคือการเชื่อ เชื่อว่าลูกของเขาเนี่ยสามารถพัฒนาได้
Kids Around วันนี้มาร่วมกับ Rainbow Room Fun Run
จริงๆ แล้วพี่จอนวันนี้ค่ะ อยากจะมาชวนคุยเรื่องคำว่า diversity ซึ่งจริงๆ เนี่ย diversity มันมีหลายอย่างใช่ไหมคะพี่โรส ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของ ethnic ethnicity นะคะ เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ เรื่องเพศ หรือว่าเรื่องของเอ่อ neurodiversity ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาถึงหัวใจของ neurodiversity ของประเทศไทยเลยจะว่าได้อะค่ะ
ให้พี่โรสตอบก่อนเลยดีกว่าว่าอะไรคือ Rainbow Room
ตอนตอนแรกเริ่มนะคะเราเป็นศูนย์ความเข้าใจในเชิงบวกเกี่ยวกับความต้องการพิเศษก็คือว่าตอนสมัยนั้น สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยเราพบว่าผู้คนมีความเข้าใจในเรื่องของความต้องการพิเศษเนี่ยน้อยความต้องการพิเศษในในที่นี้ก็คือว่าเด็กๆที่ อาจจะมีภาวะดาวน์ซินโดรมภาวะออทิซึมหรือว่า ภาวะการเรียนรู้ที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ใช่ไหมคะนี่พอเราทำงานไปทำงานไปเนี่ยเราก็พบว่าจริงๆแล้วเด็กไม่มี ไม่มีเด็กทั่วไปไม่มีเด็กธรรมดา
ไม่มีเด็กพิเศษ
และเด็กปกติ
จริงเห็นด้วย
และไม่มีเด็กพิเศษ
อ่า
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วมันคืออะไรนะคะเพราะเราก็มองดูก็ปรากฏว่ามันคือความหลากหลายทางการเรียนรู้นั่นเองคือคนเราเนี่ยพอเราเราเราตั้งจุดที่ว่า เออเรามีความหลากหลายทางการเรียนรู้เนี่ยไม่มีใครปกติไม่มีใครพิเศษไม่มีใครแบบว่า ธรรมดาแล้วคือทุกคนแตกต่างกันนะคะเราก็ตั้งกันอยู่ตรงจุดนั้น
แล้วเราจะปลูกต้นกล้าเรื่องของการยอมรับความหลากหลาย แล้วก็สร้างเด็กที่มี healthy mindset ในการรักทุกคนให้อย่างเท่าเทียมในโลกเราได้ยังไงบ้างค่ะ
เราเริ่มต้นกับที่เด็กๆเนี่ยเราให้เขารู้ว่าความแตกต่างเนี่ยมันคือนอร์ม
อืม
มันคือธรรมชาตินะคะไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนทำอะไร ไม่ต้องไป expect ว่าเขาคนอื่นจะต้องเหมือนเขาหรือเขาต้องเหมือนใคร นะคะตรงนี้มันก็จะเป็นการเซตแบบว่าโทนตั้งแต่แรกเลยแล้วคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็คงต้องเอ่อค่อยๆเอ่อเรียกว่าดูแลเลี้ยงดูนะคะต้นกล้าน้อยๆเนี้ยให้ให้เติบโตไปในทิศทางที่เขาสามารถที่จะเป็นตัวของเขาเองได้มีความรักของตัวมีความรักตัวเองนะคะในแง่ของภาคภูมิใจในความเป็นตัวของเขาเองแล้วก็ เขาถึงจะ เอ่อเอ่อล้นและสามารถที่จะมอบให้กับคนอื่นๆรอบๆตัวได้พี่โรสคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะพี่โรสค่ะแล้วก็มิกกี้ขอเป็นตัวแทนพ่อแม่ที่อาจจะ
ค่ะ
มีน้องๆที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มต้นยังไงเขายังดิ้นรนอยู่กับครอบครัวแล้วก็ดิ้นรนกับสิ่งที่ตัวเองจะต้องดูแลค่ะพี่โรสในฐานะที่พี่โรสดูแล Rainbow Room มิกกี้อยากจะให้พี่โรสช่วยเปิดทางให้เขารู้ว่า พี่โรสหรือว่ากลุ่มคนที่พี่โรส ขับเคลื่อนอยู่ตอนนี้ค่ะ มีที่ตรงนี้อยู่อะค่ะพี่โรส
ค่ะจริงๆอะค่ะเรื่องความยากลำบากในการดูแลลูกเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะเอ่อมันไม่ได้เฉพาะเด็กๆที่มีความหลากหลายทางการเรียนรู้เท่านั้นนะคะคือ คือ ทุกคนคุณพ่อคุณแม่เราไม่ได้รับการฝึก skill การเป็นพ่อแม่มาตั้งแต่แรกแล้วหลายครั้งเนี่ยบางทีเราก็ส่งผ่าน ความเจ็บปวดของเราเองหรือว่าความไม่รู้ของเราเองเนี่ยส่งไปที่เด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกเลยอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกก่อนว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะแล้วก็แล้วการขอความช่วยเหลือหรือว่าการไปพูดคุยกับ ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักจิตวิทยาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นๆที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เรามีเพื่อนเดินทางนะคะ แล้วก็อาจจะมีประสบการณ์ที่คนอื่นเคยผ่านมา ได้เราได้รู้เป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแนวทางให้เราได้สามารถที่จะใช้ปรับใช้กับชีวิตเราไม่ใช่หมายความว่าอันนี้มันคือผิดถูกนะคะแต่ว่าเรามันอาจจะไม่ work กับเราก็ได้แต่ว่าอาจจะจุดประกายอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสามารถที่จะนำมาใช้กับครอบครัวเราได้
พี่โรสผมรู้ว่าเราต้องปล่อยพี่โรสไปนะครับแล้วเดี๋ยวพี่โรสกลับมาหาพวกเราตอนนี้เรามีเด็กๆมาเรียงรายพร้อมที่จะร้องเพลงแล้วนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็น Music Music in the Park ครั้งที่สองของพวกเรา พี่โรสเข้าประจำที่แล้วทาง Kids Around นะครับ นักร้องของเราก็พร้อมแล้วที่จะร้องเพลงให้เราฟังภายใต้ ภายใต้การจัดงานคู่ขนานกันไป แต่เนื่องจากว่าเราใส่หูฟังนะครับ เราจะดับเอ่อเขาเรียกว่าปิดไมค์ทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับ แล้วไปดูกันว่าเพลงแรกคือเพลงอะไรและจากใคร แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับผม เชิญเลยครับ เดี๋ยวก่อนพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียว
We live in a colorful world. We live in a colorful world.
ช้างนั้นมีป่าใหญ่ ให้อาศัยเรียนรู้สุขสน คนก็มีโรงเรียน ให้อ่านเขียนเรียนรู้ฝึกฝน เรียน รู้คุณค่าตน สง่างามสมนามช้างเผือก
อ่ะ กลับมาที่ที่ของเราต่อ Sounds of Earth Kids Around Singing in the Park เมื่อกี้นี้ร้องเพลงไพเราะมากขอบคุณครับผมได้บรรยากาศจริงๆ เอ๊ะมิกกี้ตะกี้เรากำลังคุยกับพี่โรส แล้วก็ครูอันถึงไหนแล้วนะ
อยากจะถามครูอั๋นเลยค่ะ ว่ามีวิธีที่จะ blend ให้ทุกคนยอมรับความแตกต่างกัน แล้วก็ถือว่าใช้พื้นที่ของการเรียนรู้ร่วมกันได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยในความแตกต่างเนี่ยมันคือเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วสำหรับสิ่งที่ช้างเผือกมองนะคะเพราะว่าเด็กๆทุกคนรวมถึงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีความแตกต่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น น้องๆที่มีความต้องการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเรามองว่ามันเป็นการดูแลด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์มากกว่านะคะ เราใช้กระบวนการเดียวกันเลยค่ะ เราใช้กระบวนการที่หนึ่งคือดูว่าน้องมีเป้าหมายการเรียนรู้เพื่ออะไร นะคะ น้องมีความต้องการอย่างไรในการที่จะพัฒนาศักยภาพรายบุคคลแบบนั้นนะคะ พอมันได้ตรงนี้ปุ๊บนะคะ การจัดกระบวนการแต่ละอย่างเนี่ย ครูอั๋นมีความ คิดอย่างหนึ่งว่าองค์กรเนี่ยที่มีใจที่เปิดกว้าง ควรที่จะต้อง provide สถานที่และสิ่งแวดล้อมที่เหมาะกับน้อง เช่นเด็กบางคนเนี่ยค่ะจะมีความไวต่อเสียงมากเลยค่ะคุณจร เพราะฉะนั้นเวลาเขามาโรงเรียนเขามาเรียนร่วมกับเด็กๆทุกคนเนี่ยความแตกต่างตรงเนี้ยมันก็ไปสอดคล้องกับการที่เด็กทั่วไปเนี่ยนะคะที่เราใช้นอมทั่วไปของสังคม มามาวัดระดับคุณภาพของเขาเนี่ย ก็พบว่าเด็กทุกคนก็มีความต่างเหมือนกัน นะเขาก็ต้องการการจัดพื้นที่ที่ส่งเสริมความต้องการเป็นพิเศษในแต่ละคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะต้องอ่าถ้าน้องมีความไวต่อเสียง และตอนนี้กิจกรรมสำหรับเพื่อนทุกคนเนี่ยอาจจะมีระดับเสียงที่ไม่เหมาะกับเขา เราก็แค่พาเขาไปอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะ
ครับ
นะคะ หรืออาจจะมีบทเพลงหรือเสียงใครบางคนที่เขาคุ้นเคยอย่างน้องบางคนพอได้ยินเสียงครูอั๋นร้องเพลง
ครับ ครับ
เขาจะสงบลงทันที
อ่า
อ่าตรงนี้จะช่วยเขาได้ หรือว่าเด็กบางคนผิวสัมผัสเขาจะไวนะคะ เราก็จะอนุญาตให้เขาคืออาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ยูนิฟอร์มของโรงเรียนก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ เขาสามารถที่จะใส่เสื้อผ้าที่เขาสามารถดูแลเขาให้สบายเวลาเขามาโรงเรียนได้ อย่างเงี้ยเป็นต้น
จริงๆแล้วพี่จอนมันมีอีกมุมหนึ่งของ neurodiversity ถ้าเกิดว่าเรามองเด็กคนหนึ่งเด็กหลายๆคนที่มีการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน มีลักษณะของความ neurodiversity อะค่ะ อยากจะถามครูอั๋นว่าเราจะสังเกตได้ยังไง เพราะอีกมุมหนึ่งคือ เอ่อคนที่มี neurodiversity อาจจะมีความสามารถที่เฉพาะด้าน ทีนี้เนี่ยในมุมของเอ่อโรงเรียน เป็นอีกด่านหนึ่งที่ใกล้ชิดเด็ก นะคะ อาจจะช่วยในการให้คำแนะนำผู้ปกครองได้ว่า ตอนนี้เราได้เห็นจุดประกายหนึ่งที่สามารถดึงศักยภาพของเด็กคนนี้ ขึ้นมาได้ครูอั๋นมีคำแนะนำไหมคะว่าจะมีวิธีการทำงานยังไงบ้าง
ง่ายมากเลยค่ะ เล่นตามเด็ก
เล่นตามเด็ก
ปีนต้นไม้พี่จอนข้างๆ
อย่างที่เราบอกเรากลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนี่ไง
เรากลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เราจะทำยังไงปลูกความเป็นเด็ก ให้ลูกพาความเป็นเด็ก ไปทุกๆช่วงอายุของลูก แล้วมันจะมีเมล็ดพันธุ์ของความเป็นเด็กเนี่ยผุดขึ้นมา เพราะฉะนั้นพ่อแม่ถ้ายังมีความเป็นเด็ก หรือถ้าไปถึงมือครูอั๋นแล้วยังไม่มีความเป็นเด็ก เดี๋ยวหย่อนให้ ปลูกแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเมล็ดพันธุ์จะค่อยๆงอกขึ้นมา ทีนี้พอเขาเนี่ยนะคะ เล่นตามลูก เขาจะเห็นว่าลูกสนใจอะไร แล้วเราจะตามความสนใจไปเรื่อยๆ และระหว่างนั้นล่ะค่ะ คือข้อมูลมหาศาลที่ลูกกำลังถอดรหัสนวัตกรรมเฉพาะตัวเขา Meta Word ก็ Meta Word เถอะค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้มันจะทำให้เราจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลได้ แล้วก็ส่งเสริมศักยภาพของเขาให้ถูกต้องเหมาะสม
ค่ะมิกกี้คิดว่าจริงๆแล้วอะค่ะพี่โรสทำงานอยู่ณจุดเนี้ย มีความลึกมีความเข้าใจนะคะเรื่องของ neurodiversity สูงมากมิกกี้อยากจะรู้ว่า
ประมาณพอประมาณ
ค่ะพอประมาณค่ะ พี่โรสมองยังไงคะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ต้องการให้สังคมรอบๆตัวน้องๆนะคะหรือครอบครัวน้องๆ ให้ปรับ ความเข้าใจหรือว่าอยากจะให้จูนกันเข้ามานะคะให้เข้าใจแล้วก็มองของกลุ่ม diverse เอ่อ neurodiversity เนี่ยให้ถูกต้องแล้วก็เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน อยากจะให้พี่โรสทิ้งไว้ทิ้งไว้ได้ไหมคะว่าสังคม ต้องมองกลับมา ในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะพี่โรส
ค่ะก็เอ่อถ้าถามพี่โรสเนี่ยนะคะสิ่งแรกที่ที่คิดว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเนาะ ในการที่ เราจะช่วยคนคนหนึ่งให้เขาเจริญเติบโตออกไปเนี่ย พี่โรสเชื่อว่ามันเป็น ทัศนคติของ การเชื่อในความสามารถของเขา คือเวลาที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนี่ยพอพบว่าลูกมีความแตกต่างหรือว่า ไม่ได้ไม่ได้ fit in กับคนส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีใคร fit in อันนี้ก็วงเล็บไว้ก่อนแต่คือเอ่อก็จะตกใจแล้วก็แล้วรู้สึกแบบเสียศูนย์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราทำอะไรพลาดไปหรือเปล่าหรือว่าเอ่อเราไม่ได้ทำอะไรไปหรือเปล่านะคะ โรสอยากจะบอกว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้นะคะไม่มีการไม่มีใครผิดหรือใครถูกหรืออะไรอย่างนี้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อให้เขาไปต่อได้เนี่ยคือการเชื่อ เชื่อว่าลูกของเขาเนี่ยสามารถพัฒนาได้ ถ้าเขาเริ่มต้นตรงนี้แล้วเนี่ยเขาจะพยายามหาวิธีการใดๆที่จะช่วยให้ลูกเขาเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้เพราะฉะนั้นการปรับไม่ได้ปรับที่ตัวเด็ก แต่ปรับที่กระบวนการการทำงานของพ่อแม่แล้วตรงนี้เนี่ยอาจจะมีผู้เชี่ยวชาญที่จะให้คำแนะนำได้อาจจะเป็นอย่างคุณครูนะคะหรือว่าเป็นพวกนักวิชาชีพต่างๆที่มีความรู้ด้านนี้คือไม่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่คิดว่า เขาอยู่คนเดียว เขามีในสังคมนี้มีคนที่สามารถจะช่วยเป็นเพื่อนเดินทางกับเขาได้
เมื่อกี้พี่โรสพูดอยู่คำหนึ่งที่ที่ที่ ที่นานๆจะได้ยินเหมือนกันนะคือ คือบางครั้งการที่เราจะให้สิ่งอัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นได้เนี่ย มันจะต้องมันจะต้องมาจากใช้คำว่า ถ้าคุณพ่อคุณแม่เชื่อ ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ นะมันก็จะมา reflect กับหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ทำไมวันนี้ในสังคมความเชื่อดังกล่าวมันลดน้อยลง ความเชื่อดังกล่าวมันลดน้อยลงเป็นเพราะว่าสื่อต่างๆหรือสิ่งต่างๆที่ออกมาที่ลายล้อมเราอยู่ที่มากกว่าเดิมจากทุกทิศทุกทางนะครับที่ดีก็มีเราไม่ว่ากันแต่ว่าทางเลือกในการที่เราถูกแย่งเวลาในการที่จะทำความเข้าใจในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และมีความเชื่อถูกๆมากกว่าความเชื่อที่ผิดๆเนี่ยพอ balance ตรงนี้มัน off balance ไปสมัยเรามัน สมัยสมัยเราที่ไม่ได้มีสื่อมากมายแบบที่ปัจจุบันเนี่ยยังไงอย่างน้อยอย่างน้อยก็จะดูออกว่าอะไรอะไรถูกอะไรผิดแต่ตอนนี้มันเข้ามาเยอะเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นกลับไปสู่ความมีความเชื่อ ในการที่ว่าโอเค this is possible โดยเฉพาะนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่มา benefit เราเนี่ยมันก็มีมากมายถ้าเราเชื่อเราก็นำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาเติมเต็มได้ด้วยเป็นต้น นะ จะรู้สึกดีมิกกี้มาครั้งแรกป่ะ
มิกกี้มาครั้งแรก
รู้สึกยังไงบ้างกับงานที่เห็นเนี่ย
มิกกี้คิดว่าทำไมมิกกี้ไม่รู้จักที่นี่มาก่อนไม่รู้จักงานนี้มาก่อนจริงๆค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่มิกกี้มองว่ามันเป็นพื้นที่การเรียนรู้ว่ามันไม่ใช่งานวิ่งทั่วไปพี่จอน เออมันมีมิติของครอบครัวเต็มไปหมดเลยมีน้องๆที่แบบมิกกี้เห็นกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยมันเซิร์ฟให้เด็กที่หลายๆคนมาตอนแรกร้อนนะคะทนร้อนไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าทุกคนตอนนี้เหมือน เหมือนเริ่มเริ่มออกตัวแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้แหละครับเพื่อที่จะเห็นให้ทุกคนได้เห็นและทุกคนได้เข้าใจเห็นกับตา สัมผัสด้วยหู สัมผัสด้วยใจสัมผัสด้วยความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นสีใดก็ตามแต่นะครับไปพบกับสิ่งที่เรียกว่าสร้างความประทับใจไฮไลท์ในวันนี้กันได้เลยครับผมกับวิ่งห้าสิบเมตรที่โด่งดังของ Rainbow Room ครับ เมื่อกี้นี้เพื่อไม่ให้หลุดไปจากในในในสิ่งที่เราคุยแล้ววันข้างหน้าเราจะได้กลับมาประกบอีกอีกอีกต่อต่อกันใน Kids Around ของเราเนี่ยเอ่อถ้าทุกคนติดตามเนี่ยจะรู้ว่าพัฒนาเขาเรียกว่าการเชื่อมโยงเรื่องที่เราคุยกันตั้งแต่เอ่อ In the Park ที่บึงหนองบอนย้อนกลับไปที่โรงเรียน Chemist International ที่เรากิงมงกิงมงกุฎ International ที่เราต่อยอดจากครูเกตนะอาจารย์มิ้งนะต้องพูดถึงอาจารย์มิ้งครูเกตมิกกี้แล้วสมาชิกที่เพิ่มเข้ามาตอนนี้ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ กว่าครอบครัวแล้วเนี่ย จะบอกว่าเรากำลังเป็นสภาพแวดล้อมนั้นแหละที่ครูอั๋นกำลังพูดอยู่ก็คือว่าเรากำลังสร้างสร้าง area หนึ่ง area ที่มีองค์ประกอบที่ครบถ้วนในขณะที่เทคโนโลยีกำลังสร้างอีก area หนึ่งจะเรียกว่า Metaverse ก็ได้ที่กำลังสร้างทางเลือก ให้ ชีวิตแห่งความเป็นจริงที่เราอยู่เห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง ถ้าใครเห็นด้วยยกมือได้เลยเพราะว่าผมรู้คุณฟังอยู่แล้วผมรู้ว่าคุณเห็นด้วย เพราะว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริงและตอนนี้มี เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์มาแล้ว วันนี้ด้วยบรรยากาศนี้ผมไม่ขอพูดละกัน แล้วขอเก็บไว้แล้วบอกว่าเออวันนี้เดี๋ยวขอให้เป็นขอให้เป็นเรื่องของปัญญาชนปกติธรรมดาเนี่ยแหละมาอยู่แล้วมาสังสรรค์กันในสีสันที่สดใสวันนี้ที่ Rainbow Room Fun Run กับพวกเรา Kids Around กับ เอส โอ อี กันต่อเลยนะ โอเค let's go.